ดีจ้า มาพบพ้อกับ WANNA Channel คือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ค้างหมักฟักจ้า นี่จ้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยที่ได้เฮ็ดค้างหมักฟักขึ้นแล้ว ก็ได้นำเมล็ดมาปลูก นี่เนาะจ้า สิให้พี่น้องมาเบิ่ง นี่จ้าเรียบร้อย สิให้พี่น้องมาเบิ่ง ไอ้ได้นำ เมล็ด หมักฟักจ้าหมักฟักหมักแฟงมาลง ไว้ วันที่สอง วันที่สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่น้องเบิ่งว่า ต้น หมักฟักนี่ จากมือ จังสิเกิดต้นขึ้น จังสิเห็น ไอ้ต้นโผล่ขึ้นนี่สิประมาณจากมือ อันนี้ปลูกวันที่สองเนาะจ้าปลูกแต่เมื่อวานนี่ ก็เลยสิ นำคลิปนี้มาให้พี่น้องเบิ่งว่า ประมาณจากมือ ต้นหมักฟักจังสิขึ้นจังสิโผล่ขึ้นแม่จ้า จ้า นี่จ้าข้าง ข้างหมักฟัก หมักฟักหมักแฟง ข้างล่างสิเป็นผักบุ้งจ้า สิเป็นแปลงผักบุ้ง จ้า ได้ปลูกเรียบร้อยแล้ว ปลูกได้ประมาณ สองมื้อนี้จ้า เมล็ดที่นำมาปลูก ก็เป็น ลูกศรสีแดงจ้าพี่น้อง อันนี้ลูกศรสีแดงจ้า นี่จ้า แฟง ไส้ตัน ลูกผสม นี่จ้าพี่น้อง ปิ่นเพชร เอฟ หนึ่ง นี่จ้า ประมาณห้าสิบเม็ด นี่จ้าพี่น้อง สิเกิดทุก หลุมบ่ ที่ได้นำมาปลูก เราก็สิให้พี่น้องมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง นี่จ้า ฟัก บักฟัก บักแฟง บักแฟง นี่แหละจ้า ถ้าพี่น้องอยากเอามาปลูก ก็อยากแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ลองเอามาปลูกเบิ่ง เนี่ยจ้า ปลูกก็สิเป็นกานี่แหละจ้าพี่น้อง ลูกศรสีแดง นี่จ้า ได้นำบักไอ้บักแฟงมาปลูกแล้ว ก็ได้เอามาปลูก ได้สองมือนี่แหละจ้า สองมือแล้ว แล้วก็อยากรู้ว่า แล้วก็ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะจ้าว่า ประมาณจักมื้อ บักแฟงนี่ จังสีไอ้ต้นกล้าจังสีงอกขึ้นเนาะ จ้าพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละจ้า ข้างล่างก็สิเป็นผักบุ้งจ้า อันใดที่เอามาปลูกแล้วก็อยากแนะนำเนาะจ้าว่า กานี่เกิดดี แล้วก็ที่ปลูกไว้นี่ ก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกัน ว่าสิเกิดทุกหลุมบ่ที่ปลูกไว้เนี่ยจ้า จ้าพี่น้องถ้ามาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ให้ WANNA Channel ในเด้อจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ คลิปนี้จบแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า